ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจดีมีชัย รายการที่เราจะท้าเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายมาทำภารกิจสุดมัน ใน episode ที่ สาม นี้ ขอเชิญพบกับผู้กล้าที่รับคำท้าของเรา สาวลูกครึ่งไทยอังกฤษหัวใจสีเขียว คอนเทนต์ครีเอเตอร์สายเกษตร เจนนิเฟอร์ น้องเจนทำฟาร์ม
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนะคะ มาจากช่องน้องเจนทำฟาร์ม วันนี้ได้รับคำท้าจากรายการใจดีมีชัย อยู่ที่โรงเรียนมีชัยพัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ challenge ได้รับคำท้าบางอย่าง ซึ่งเจนก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าคืออะไร แต่ว่าจะพยายามทำให้เต็มที่มากที่สุดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เจน
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นภารกิจของพี่เจนในวันนี้ค่ะ
ค่ะ อย่าบอกนะให้พี่ตัดผักใส่ตะกร้าเนี้ย
อ่า พี่เจนไม่ให้บอกค่ะ
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
อ่าบอกมาเถอะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่เจนหยิบภารกิจแล้วก็ดูได้เลยค่ะ
อ่าโอเคได้ได้ได้โอ้ภารกิจเก็บผักใส่ตะกร้าจริงๆด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่เจน ซึ่งวันนี้ค่ะพี่เจนจะต้องเก็บผักโดยการนั่งวีลแชร์เพราะว่าที่นี่เป็นโซนเกษตรวีลแชร์ค่ะ
เป็นนวัตกรรมของรุ่นพี่ศิษย์เก่าของโรงเรียนมีชัยพัฒนาค่ะ
ค่ะ
สร้างมาเพื่อค่ะให้นักเรียนเนี่ยเห็นอกเห็นใจสำหรับผู้พิการทางด้านร่างกายค่ะ ที่นั่งวีลแชร์ค่ะ เป็น empathy อย่างหนึ่งค่ะ นอกเหนือจากนี้ค่ะโซนเกษตรวีลแชร์ของเราค่ะ ก็ยังสร้างมาเพื่อให้ผู้บกพร่องทางด้านร่างกายค่ะมีรายได้แล้วก็มีอาชีพด้วยค่ะ
อืม อ๋อดีมากเลยค่ะเนี่ยอืม
และภารกิจของพี่เจนในวันนี้ค่ะพี่เจนจะต้องนั่งวีลแชร์เก็บผักบุ้งห้ากิโลค่ะภายในเวลาสิบห้านาทีแล้วก็น้ำหนักบวกลบไม่เกินสามขีดค่ะ
ห้ากิโลกะว่าจะตัดเผื่อเยอะๆ
ใช่
เกินก็ไม่ได้อีก โอเคเลยมา
อันนี้เดี๋ยวหนูขอมอบตะกร้าให้พี่เจนนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ในการตัดผักบุ้งค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ มา เริ่มเลย
เอาแล้วค่ะ
เอาแล้วอืม
ว่องไวมากเลยค่ะพี่เจน ดูจากที่พี่เจนทำแล้วหนูว่าพี่เจนทำสำเร็จแน่นอนค่ะเพราะว่าพี่เจนคล่องแคล่วมากเลยค่ะตอนนี้เก่งมากๆเลยค่ะ
คิดว่าสำเร็จแน่นอนค่ะ พี่เจนไวมากผ่านไปสามนาทีได้มาแล้วค่ะหนึ่งตะกร้าค่ะ
เหลือสักสิบนาทีพี่เจนก็น่าไหวนะคะ
โอ้
สงสัยเราต้องให้ทีมงานเราเตรียมตะกร้าใหม่แล้วนะคะเนี่ย
ห้าโลวะเนี่ย ไม่ใช่สิบโล
หนูว่าน่าจะพุ่งทะยานไปเจ็ดแล้วนะคะตอนนี้ โอเคค่ะ เราไม่มีตาชั่งให้ชั่งตอนนี้ด้วยนะคะ
เอาตาย มานี่
กะด้วยสายตาค่ะ ก็ถ้าพี่เจนตัดน้อยนะคะ ก็ไม่สำเร็จค่ะ ตัดเยอะเกินไปก็ไม่สำเร็จอีกค่ะ เพราะฉะนั้นเอ่อโจทย์นี้เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากนะคะ ต้องใช้ความชำนาญในการเอ่อคาดเดาค่ะ
ไหนลองลองจับสิ น่าจะพอแล้วมั้ง สาม อีกสักกำไหมคะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
นึกถึงน้ำหนักแมวอยู่ โอเค
พี่เจนคะตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
โอ้ โอเคเลย
โอ้ได้เยอะมากเลยค่ะ
พี่เจนคิดว่าพี่เจนจะทำภารกิจสำเร็จไหมคะวันนี้
น่าจะสำเร็จนะคะ นี่กะกะดูก็หนักประมาณเท่าแมวพี่เจนอะห้าโล
นี่ เราใช้ความชำนาญในการคาดเดา
ใช่
เดี๋ยวเราเอาผักบุ้งไปชั่งกันดีกว่าค่ะ จะได้รู้กันเลยว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จค่ะ
โอเคเลยค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวช่วยพี่เจน
ค่ะ เดี๋ยวพวกหนูช่วยถือตะกร้าพี่เจนกลับด้วยตัวเองกลับด้วยตัวเองนะคะ
อ้าว
บ๊ายบายค่ะพี่เจน
มีวิธีขับรถด้วย อืมส่วนตัวคิดว่า มัน ไม่เมื่อยมาก เราไม่ต้องก้มๆเงยๆถ้าเทียบกับการที่เราเดินไปเก็บนะคะ แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือจะรู้สึกว่าติดๆขัดๆเรื่องของตะกร้าค่ะ เพราะว่าเราต้องหันตัวไปทางนี้แล้วเราก็จะติดกับนี้แล้วก็ตะกร้าก็จะติดกันด้วยค่ะ รู้สึกว่าการออกแบบอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยให้เข้ากับวีลแชร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าจะทำให้ใช้งานสะดวกมากขึ้น ก็รู้สึกว่าแปลงของที่จัดไว้เนี่ยพอเหมาะกับรถเข็นพอดีเลยค่ะ เราเนี่ยสามารถใช้การออกแบบการประยุกต์ใช้แล้วก็การตัดผักการดูแลเนี่ยถ้าหากมันอยู่ในระดับที่อยู่ระดับเดียวกับวีลแชร์เนี่ยก็จะทำให้งานเนี่ยสะดวกขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดชั่งผักนะครับ ซึ่งอย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอ่อ ตรวจสอบผักของพี่เจนก่อนนะว่าได้รับความเสียหายหรือเปล่าครับ
อ่าโอเคได้เลย
พี่เจนมั่นใจหรือเปล่าว่าจะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่า
พี่เจนรู้สึกว่ารู้สึกแอบเก็บมาเยอะเป็นนิดนึง สิบโลสิบโล
รู้สึกจะเป็นตอนแรกเราซ้อมไปเท่าไหร่นะแปดโลป่ะเออ
โอเคนะครับจากที่ตรวจสอบนะก็ผักพี่เจนก็เรียบร้อยดีครับ
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตชั่งผักที่พี่เจนเก็บมานะครับผม
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมารอดูพร้อมๆกันไปเลยครับ
โอเคค่ะ แอบเก็บมาเยอะไปนิดนึง น่าจะพอแล้วมั้ง หนักประมาณเท่าแมวพี่เจนอะห้าโล หนักประมาณเท่าแมวพี่เจนอะห้าโล
เราใช้ความชำนาญในการคาดเดา
เห็นไหมไม่ถึงห้าโล
ครับโจทย์ของพี่เจนนะครับก็คือห้ากิโลครับบวกลบได้ไม่เกินสามขีดนะครับ
อ่าโอเค
แต่อันนี้ครับก็คือสองกิโลแปดขีดนะครับผม
โอ้ไม่ถึงด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นภารกิจของพี่เจนก็คือไม่สำเร็จนะครับ
ค่ะ วันนี้ภารกิจก็สนุกมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่ให้พี่ได้รู้จักกับเกษตรวีลแชร์ เดี๋ยววันนี้พี่เจนก็จะมาแบ่งปันความรู้แชร์ประสบการณ์ว่าถ้าทำเกษตรแล้วเนี่ยเราเอาไป apply ใช้กับธุรกิจ พี่จะมาแชร์ในเรื่องของการตลาด เดี๋ยวยังไงก็จะคิดว่าจะมีประโยชน์กับเด็กๆไม่มากก็น้อยเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้พี่เจนก็จะมาพูดถึงเรื่องการตลาดเนาะอ่าเราให้คิดภาพตัวเองว่าเป็นนักธุรกิจคนหนึ่ง แล้วนักธุรกิจที่ดีเนี่ยต้องคิดแบบนักการตลาด เพราะอะไรนักการตลาดจะคิดอยู่เสมอว่า ลูกค้าต้องการอะไร ถ้ามีเรามีระบบการจัดการดี เราสามารถสร้างกำไรต่อไร่ได้มากกว่า แล้วการขายเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปตลาดแล้ว ไม่ต้องไปนั่งได้วันละสามสี่ร้อย สมัยนี้สามารถได้จากการใช้โซเชียลมีเดีย ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไร จะขายสกินแคร์ จะขายดอกไม้ จะขายร้านอาหารในหลืบ คนยังไปกิน การเล่าเรื่องราว และการเป็นตัวของตัวเองเนี่ย มันมีความสำคัญมากเลย อันนี้ล่ะค่ะ เรามองเห็นอยู่ทุกวัน แต่พี่เจนอยากให้ทุกคนกลับไปดู เวลาได้มีโอกาสดู พยายามวิเคราะห์ไปด้วย วิเคราะห์ว่าเขาพยายามจะบอกอะไรเรา จับจุดอินฟลูเอนเซอร์คนอื่นๆว่า เอ้ย ทำไมคนนี้ยอดวิวเยอะ เดี๋ยวนี้มี indicator บอกหมดเลยว่า ธุรกิจคุณเนี่ยจะทำอะไรได้ ขายอะไรได้บ้าง อันนี้จะเป็นเรื่องที่แบบว่าชวนคิดนิดนึง แต่โดยรวมแล้วการตลาดแล้วก็มาเชื่อมโยงกับการเกษตรวันนี้ก็อยากจะให้น้องๆลองกลับไปคิดว่าธุรกิจที่มีที่โรงเรียนหรือว่าที่บ้านเนี่ยเราสามารถต่อยอดอะไรไปได้บ้าง
หลังจากที่หนูได้เรียนกับพี่เจนหนูคิดว่าเกษตรกรก็แบบว่ามีหน้ามีตาในสังคมค่ะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเอาไปต่อยอดไม่ได้ค่ะ
เห็นมุมมองใหม่ ๆ ของการทำเกษตรครับ
การที่ผมได้เรียนรู้กับพี่เจนนะครับทำให้ผมได้เรียนรู้มากขึ้นครับ เรื่องการผลิตและการส่งออกของผลผลิตทางการเกษตรครับ แชร์ออกไปทางออนไลน์ เช่น Facebook YouTube TikTok พวกนี้ครับ
การกระจายความเสี่ยงอย่างนี้ครับ อย่างแทนที่เราจะปลูกแค่ข้าวโพดข้าวอะไรอย่างนี้ครับเราก็อาจจะมีการปลูกเพิ่มไปขุดบ่อเลี้ยงปลาอะไรอย่างนี้ครับปลูกอย่างอื่นอีกครับ
การที่เราจะทำ Product หรือว่าผลิตภัณฑ์ออกมานะคะ มันมีหลายขั้นตอนมากเลยค่ะ แต่ว่าพี่เจนนะคะ หนูรับรู้ได้เลยค่ะว่าเขาใส่ใจมากค่ะ ทุกการใส่ใจของเขาค่ะ มันอยู่ในทุกการที่เขาเลือกวัตถุดิบ ทุกการที่เขาเลือก Marketing ค่ะ
เจาะจงกลุ่มผู้บริโภคอะไรอย่างนี้ครับ
เนี่ยลูกค้าอายุประมาณเท่านี้ต้องการซื้อสินค้าประเภทนี้ค่ะ เราก็จะแบบว่าตั้งว่าแบบอาสินค้าตัวนี้ค่ะ ควรที่จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ เพื่อเป็นการดึงดูดความสนใจของลูกค้าค่ะ
ค่ะ วันนี้เจนก็ได้มาทดลองเกษตรวีลแชร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พบว่าเกษตรวีลแชร์เนี่ยมีความสำคัญมาก แล้วก็ทำให้น้องๆเนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญการเกษตร และในขณะเดียวกัน ความเห็นอกเห็นใจให้กับคนที่เขามีความพิการทางขาหรืออะไรหรือทางสายตา เจนว่าเป็นสิ่งที่ดีมากทำให้เด็กได้นึกถึงคนอื่น และยังต่อยอดในการสร้างรายได้ได้อีกด้วยค่ะ อย่าลืมติดตามรายการใจดีมีชัย วันนี้เจนขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สนับสนุนการศึกษา ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และหัวใจของการแบ่งปัน ของโรงเรียนมีชัยพัฒนาได้ที่ บัญชีโรงเรียนมีชัยพัฒนา ธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง ห้า สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code เข้าระบบ e-donation หากลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่าเลยนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากรู้จักโรงเรียนมีชัยพัฒนาเพิ่มเติม สามารถติดตามรีวิวโรงเรียนแบบจัดเต็ม คลิกลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ